สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ทองกลับจากบุรีรัมย์ละค่ะ มาอยู่บ้านกับน้องเหมียว มื้อนี้มาหยอกน้องเหมียวอยู่บ้านค่ะ มาเดี๋ยวไปธุระ ขอหยอกน้อง หยอกน้องเพิ่นหน่อยนึง เมื่อวานไปหยอกสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง ไปหยอกน้องช้างแล้ว มื้อนี้สิมาหยอกสัตว์เล็กค่ะ นี่สัตว์เล็กนี่ น้องเหมียว สวัสดีครับ ผู้บ่าวค่ะ นี่ผู้บ่าว ผู้บ่าวส่ำน้อย สวัสดีครับ ผมอยู่กับคุณแม่ คุณแม่ไม่อยู่ 2 วันค่ะ น้องคิดถึง ไม่มีใครอยู่ด้วยค่ะ มื้อนี้ เมื่อวานเจอสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจอสัตว์น้อย อยู่กับสัตว์น้อยค่ะมื้อนี้ วันว่างๆ มีหลายตัวค่ะพี่น้อง มีหลายตัว ไอ้นี่ตัวหนึ่ง ไอ้นี่ชื่ออะไร ไอ้นี่ชื่อ ไอ้นี่บ่ ไอ้นี่ชื่อทองค่ะ นี่ ไอ้นี่คือขุนทอง ลูกแม่ทอง อันนี้ขุนทอง นี่ผู้บ่าว นี่ผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าว อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ตัวนี้นะ ตอนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ สามสีค่ะ แมวสามน้ำค่ะตัวนี้ อันนี้ผู้หญิง น้องผู้หญิง นี่รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน โอ้ย จะมาอ้อนทั้งสองตัว อ้อนไม่ไหว นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ก็สามสีเหมือนกันค่ะ แตกยัวยัวอยู่ จักสิหยอกผู้ใดนี่ จักสิหยอกผู้ใดค่ะพี่น้อง แตกยัวยัวอยู่นี่ ลูกแม่ทอง หลานแม่ทอง แตกยัวยัวอยู่นี่ จักสิเอาตัวใดตัวใด จักสิเอาตัวใดเนี่ย ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ทองก็อยู่กับงัวแน่ อยู่กับน้องเหมียวแน่ งัวอยู่หลังพู้น หลังนี่แม่ทองอยู่กับน้องเหมียวค่ะ นี่หลายรุ่นนะ นี่รุ่นเล็ก ไอ้รุ่นเล็กนี่ <laughs> ไอ้ขุนทอง ขุนทองลูกแม่ทอง ตัวนี้น่ะ ขุนทองลูกแม่ทอง ผมน่ารักไหมครับ ผมน่ารักไหมครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปหยอกกับแมวพี่น้อง ที่จะไปก็ไปยาก <laughs> อันนี้สามสีค่ะ สีสามสี แต่จะมีรุ่นใหญ่นะคะ แล้วก็รุ่นอนุบาลน้อยๆ อยู่หลังบ้าน มีรุ่นอนุบาล แล้วอนุบาล แล้วก็มีรุ่นเล็กเพิ่งคลอดได้ประมาณสัก 10 วันค่ะ อีกสี่ตัวเป็นสีส้มหมดเลย อยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอได้หยอก พอได้หยอกเดี๋ยวมีรุ่นใหญ่นะคะเดี๋ยวมีรุ่นใหญ่เดี๋ยวแม่ทองจะมาให้ดู อยู่บอกหลังบ้านค่ะ ไอ้นี้อยู่ข้างนอกให้เล่นตามสบายค่ะตอนนี้ ขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแม่ทองจะไปเอารุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่มาให้ดู อันนี้รุ่นเล็กนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งรอแม่ก่อนเด้อนั่งรอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาพี่ใหญ่มา เดี๋ยวรอไปเอาพี่ใหญ่มาก่อนนะคะเด้อให้น้องๆจะนั่ง ถ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวไปเอารุ่นใหญ่มา อันนี้รุ่นใหญ่ค่ะนี่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีก นี่รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนี่อีกตัวนึงนี่ไอ้สีส้มนี่ไอ้สีส้มนี่ กัดกันค่ะพี่น้องกัดกันเอาไปไว้อีกล็อกหนึ่ง เดี๋ยวมันกัดม่วนหน่อย แต่เหมือนกันนะเป็นพ่อกับลูกกันนะกับเจ้านี่นะ ไอ้ตัวนี้นะ พ่อกับลูกกันอีกนะ แต่นี่จะออกขาวขาวขาวเหมือนแม่หน่อย ไอ้ตัวนี้นะ หลายตัวปวดพี่น้องเอ้ยเป็น20ตัวนะก็ว่าจะเลี้ยงมาเฮ็ดหยังแม่ทองเลี้ยงมาเฮ็ดหยัง บ่เลี้ยงก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เจ้าก็มาปล่อยให้เลี้ยง โอ้ย จะสิเฮ็ดจังใด นักเทื่อก็เอามาปล่อยไว้ก็เฮาก็ต้องได้เลี้ยงได้ดูแลพี่น้อง ยามแม่ทองมาอยู่แม่ทองเฮ็ดจังใดแม่ทองก็ใส่หัวอาหารไว้หลายๆใส่ไว้ก็สิไปจัก3 วัน 4 วันก็ใส่ไว้เยอะๆค่ะให้ครบ ขั้นเขียวขั้นเขียว ขั้นเขียวพี่น้องเอ้ย ขั้นเขียว นี่บักทองนี่บักทองนี่นี่บักทองเหลืองนี่ ไอตัวนี้ก็ขี้อ้อนนะ ตัวนี้จะเอาไปด้วยนะติดรถไปด้วยไอตัวนี้นะ มันอยู่ข้างหลังไม่ได้มันกัดกันกับตัวผู้มีตัวผู้3ตัว แล้วมันมีรุ่นใหญ่อีกตัวหนึ่ง แต่โปงูค่ะหัวหน้างูมันอยากกัดน้อง อย่างลูกฮะฮะ เจ้านั่งตรงนี้เด้อพี่ใหญ่นั่งตรงนี้เด้อเจ้านั่งตรงนี้ น้องก็ตั้งตรงนี้นั่งด้วยกัน นั่งนั่งนั่งลูกโซฟานี่ก็ขุดจนหมดค่ะมีตั้งแต่เล็บแมวมาก่อ เดี๋ยวแม่ทองจะไปเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูอีก อยู่ดีๆอยู่ดีๆอย่ากด ได้ละ ได้ละได้ละ เอานี่ มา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  โอ้ยแตกยัวๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตัวหนึ่งนะคะ นี่ตัวหนึ่ง กัดกันค่ะ อยู่ดีๆลูก อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้มีแต่บาดค่ะ บาดกัดกัน เป็นยังไงครับ ผมน่ารักไหมครับ อันนี้ผู้บ่าว อันนี้ก็ผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าว ยามมื้อคืนมาไปเล่นสาวค่ะพี่น้อง ไปหาเลาะสาว อันนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่ค่ะ ยาว ตัวลำตัวเพิ่นยาว อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วแม่ทองก็สิออกไปซื้อหัวอาหารให้เพิ่นแล้ว อิหยังลูก ฮะ ฮะ มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวไปข้างนอก เดี๋ยวก็กัดกันอีก ผมน่าฮักปะครับ ผมน่ารักไหมครับ เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมองกล้องหน่อยลูก อ่ะ มองกล้องหน่อย โอ้ บ่สู้กล้องหมอนี่ หมอนี่อย่าเข้าไปบล็อกในค่ะ ไอ้นี่อย่าเข้าไปข้างใน ไปเข้าไปข้างในเลย เออ เข้าไปข้างในเลย ไป เข้าไปข้างในเลย มา สีทองมานี่เร็ว สีทองมานี่เร็ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีก มาอยู่ข้างนอกบ่ได้ เดี๋ยวไปซูนขากล้องหักอีก หลายพี่น้องเอ้ย นำจับ มันจับปูใส่กระด้งค่ะพี่น้องเอ้ย ปุ่น ปุ่นมาอีกตัวหนึ่งนะ เจ้าถิ่นนะ มีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว มองกล้องหน่อยค่ะ ผมหล่อไหมครับ ผมขอจบคลิปแม่ทองก่อนนะครับ สงสารแม่ผมด้วยนะครับ ผมกับคุณแม่น่ารักไหมครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหล่อๆหน่อยเนาะ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ มองกล้องหน่อยลูก ผมหล่อไหมครับ สวัสดีครับ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ